ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันอังคารที่ 9 เดือนที่ 12 ในหัวข้อเรื่อง ความสว่างของคุณต้องส่องสว่าง และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ในพระธรรม มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 14 ถึง 16 ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ ทำนองเดียวกัน พวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ พี่น้องครับ แสงสว่างคือสิ่งที่อธิบาย นั่นคือแสงสว่างให้ทิศทาง แสงสว่างไม่ได้โต้แย้งกับความมืด แต่เพียงส่องสว่างและขจัดความมืด คุณคือแสงสว่างของโลก นั่นหมายความว่าการที่คุณอยู่ในทุกสภาพแวดล้อมจะขจัดความมืดและนำมาซึ่งความสว่าง แสงสว่างนำพาการชี้นำและเปิดเผยความจริง ชีวิตคริสเตียนของคุณมีไว้เพื่อเปิดเผยความหลอกลวง นำพาความหวัง และส่องสว่างเส้นทางแห่งความชอบธรรมให้กับผู้อื่น พระเจ้าทรงคาดหวังให้พระสิริของพระองค์ในตัวคุณแผ่กระจายไปทั่วทุกส่วนของชีวิตประจำวัน พระองค์ทรงต้องการให้ชีวิตและความชอบธรรมของพระองค์ปรากฏชัดผ่านทางคำพูดของคุณ ความประพฤติของคุณ การดำเนินชีวิตด้วยความรักของคุณ และการเป็นพยานของคุณ จงสังเกตความลึกซึ้งในคำตรัสของพระอาจารย์เกี่ยวกับคุณอีกครั้ง ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้น ทำนองเดียวกัน พวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 14 ถึง 16 จงปฏิเสธที่จะเป็นคริสเตียนที่ซ่อนเร้น จงให้ความเชื่อของคุณพูด จงให้ความเห็นอกเห็นใจของคุณนำทาง จงให้คำพูด การกระทำ และมุมมองชีวิตของท่าน สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของคุณเกี่ยวกับพระคริสต์และข่าวประเสริฐแห่งพระสิริของพระองค์ แม้แต่ผู้ที่ยังไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ ก็ควรอ่านพระคริสต์ในตัวคุณ เพราะคุณคือจุดหมายของพระองค์ 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 3 คุณคือรัศมีแห่งพระสิริของพระองค์ ดังนั้นจงส่องสว่างแก่โลกของคุณ สภาพแวดล้อมของคุณ และชีวิตของคนรอบข้างคุณ ด้วยชีวิตและความสว่างของพระคริสต์ที่อยู่ในตัวคุณ อิสยาห์บทที่ 60 ข้อที่ 1 เป่าประกาศว่า จงลุกขึ้น ฉายแสง เพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้ว และพระสิริของพระยาเวห์ขึ้นมาเหนือเจ้า นี่ไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นพระบัญชาของพระเจ้า พระเจ้าทรงตั้งคุณไว้ให้เป็นแสงสว่างที่ลุกโชนและส่องประกาย ดังนั้นจงส่องสว่างโลกของคุณด้วยข่าวประเสริฐแห่งความจริง ความชอบธรรม และพระคุณของพระองค์ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงทำให้ข้าพระองค์เป็นแสงสว่างของโลก ข้าพระองค์ส่องสว่างอย่างเจิดจ้าในโลกของข้าพระองค์ในวันนี้ ส่องสว่างชีวิตด้วยความรัก ความจริง และพระคุณของพระองค์ แสงสว่างของข้าพระองค์ดึงดูดผู้คนให้มาหาพระคริสต์และถวายพระสิริแด่พระองค์เสมอ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์